อุ้มสิริยากร พุกเวส อดีตนางเอกชื่อดังแห่งยุค เก้าสิบ ที่เคยโด่งดังจากผลงานการแสดงมากมาย ล่าสุดได้เผยภาพชีวิตเรียบง่ายในวัย ห้าสิบ ปี ผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ชีวิตอย่างใกล้ชิดธรรมชาติ ในคลิปดังกล่าวเราจะเห็นอุ้มกำลังยุ่งอยู่กับการปลูกผักสวนครัวในพื้นที่เล็กๆของบ้านทั้งผักสลัดพริกมะเขือและสมุนไพรต่างๆด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุข อุ้มเล่าว่าการได้ปลูกผักทานเองนั้นไม่เพียงแต่ได้ผักปลอดสารพิษเท่านั้นแต่ยังเป็นการออกกำลังกายและบำบัดจิตใจไปในตัว อุ้มเผยว่าการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและพอเพียงทำให้เธอพบความสุขที่แท้จริง หลังจากที่เคยใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบในวงการบันเทิง การได้กลับมาใช้ชีวิตช้าๆอยู่กับธรรมชาติทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้น แฟนๆ หลายคนแสดงความชื่นชมในไลฟ์สไตล์ของอุ้ม และบอกว่าเธอยังคงดูสวยและอ่อนกว่าวัยมาก บางคนถึงกับบอกว่าได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงและใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น ชีวิตในปัจจุบันของอุ้มอาจจะห่างไกลจากวงการบันเทิง แต่กลับเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความสุขในแบบของตัวเอง